อัปเดตนี้เราสามารถเก็บต้นไม้กลายมาเป็นเมล็ดได้แล้ว นี่ แค่เราเอาอุปกรณ์ของเราไปจิ้มที่ต้นไม้และกด confirm ก็สามารถเก็บได้แบบนี้เลย และวิธีการหาอุปกรณ์ก็คือไม่ยากเลย ให้เราไปที่ตู้ครับ หรือว่าที่ตัว เอ็น พี ซี ข้างๆตัวเกียร์ ก็คือ เอ็น พี ซี ข้างๆตัวสีเขียวนี่มันจะมีตู้ครับอยู่และอุปกรณ์หน้าตาก็ประมาณนี้ ให้เราเดินมาตรงนี้และเลื่อนดูนี่ วัตถุดิบหรือว่าชิ้นส่วนที่เราต้องเอามาครับ เจ้าสิ่งนี้ก็คืออันนี้เลยมีไข่มีตังแล้วก็มีที่เกี่ยวผลไม้นี่เขาบอกว่าให้เอาไข่มาให้เขาหนึ่งฟอง และก็ที่เกี่ยวผลไม้นะหนึ่งอันใครก็สามารถไปซื้อได้ อันนี้ขายบ่อยมากๆ ซื้อได้ที่ตัว เอ็น พี ซี ข้างๆนั่นแหละ ราคาประมาณ ห้าหมื่น บาทนี่กดไปเลย และเจ้าสิ่งนี้ก็สามารถซื้อได้ที่ตัวเกียร์หรือว่าตัว เอ็น พี ซี สีเขียวตรงนี้เลย ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนี่อันละ สามสิบ ล้านได้มา ห้า อันนะ โอเค พอได้มาเป็นที่เรียบร้อยก็ให้เราเอามาส่งจนครบและนี่ใช้ตังค์ห้าแสนบาทก็ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าช่วงนี้ฟาร์มตังค์ได้เยอะเลย และนี่เราก็ต้องรอประมาณ สี่สิบห้า นาที เพื่อให้ได้อุปกรณ์สิ่งนี้มา และก็เอาไปกดที่ต้นไม้ของเราแล้วก็เก็บให้มันกลายเป็นเมล็ดเข้าตัวจากที่เมื่อก่อนเรามักจะเก็บแล้วก็ทิ้ง แต่ตอนนี้สามารถเก็บมาเป็นเมล็ด สามารถเอาไปปลูกใหม่ได้เลย โอ้โห บอกได้เลยว่าดีมากๆ น้องๆคนไหนที่ไม่อยากทำลายต้นไม้ทิ้ง แล้วอยากจะเก็บไว้ปลูกใหม่ก็อย่าลืมไปทำกันล่ะ